สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา ดูนกเขาใหญ่ที่มาทำรังบริเวณต้นไม้หน้าบ้านนะครับ ซึ่งทำรังไว้เมื่อประมาณต้นเดือนสิงหา นี่นะครับ แล้วก็เขามีไข่อยู่2ฟองนะครับ อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าไม่ได้เป็นการรบกวนแม่นกนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากๆ ด้วยความเป็นห่วงว่า ไข่เขาเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็เลยมาดูครับอ้อยังอยู่ดีนะครับ2ฟองยังอยู่ดีนะครับ ก็ปล่อยเขาก่อนก็เดี๋ยวให้แม่นกกับพ่อนกมาดูแลไข่ต่อนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นใช้ระยะเวลาประมาณ ไม่ถึง20วันดีนะครับ แม่นกกับพ่อนกก็ผัดกันดูแลผัดกันมากกไข่ซึ่ง เวลาที่ผ่านไปผ่านมาในฝนตกหนักตลอดเลยนะครับแม่นกก็ยังขยันดูแล วันนี้ก็เลย ผมก็เลยขอมาดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าฝนตกหนักอีกแล้วพื้นที่น้ำก็ท่วมตลอดเดี๋ยวไปดูกันครับว่า เป็นอย่างไรบ้างไปดูกันเลย นี่เลยนะครับ พอดีผมเห็นพ่อนกแม่นกไม่อยู่นะครับก็เลยขึ้น ขออนุญาตขึ้นมาดูนะครับไม่ได้เป็นการรบกวนนกนะครับ ว้าวอ้าว ฟักเป็นตัวใหญ่แล้วครับนี่ โอเคเลยอ่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับเพราะว่าเห็นลูกนกมีความเจริญเติบโตนะครับตามวันเวลาที่เรารู้สึกว่าเราได้ดูพวกเขาทุกวันแทบจะทั้งวันเลยก็ว่าได้นะครับก็ถือว่าโตแล้วก็ถือว่ารอดแล้วถือว่าดีใจด้วยนะครับก็ รู้สึกมีความสุขมากๆครับขอบคุณมากนะครับ